สวัสดีค่ะ พบกับรายการ UNT บอกต่อ SPECIAL ค่ะ ดิฉันกีรติกาน้ำชัยศรีที่ปรึกษาการขาย Isuzu อึ้งง่วนไตวันนี้จะพามาดู detail รถมินิบัสกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครงสร้างของรถมินิบัสโดยตรงที่ทำมาเป็นคัสซีของมินิบัสด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟที่ทำขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงไฟนะคะ เวลาวิ่งตอนกลางคืนก็จะดูสวยงามสูงช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องเก็บในเรื่องของถังน้ำมันนะคะ ก็สามารถเก็บถังน้ำมันของเราได้นะคะ เป็นถังน้ำมันนะคะ เราทำเราทำมารองรับไว้นะคะสำหรับการเติมน้ำมันนะคะ อ๋ออันนี้ก็ยกยังไงล่ะบะนี่ ค่ะ เก็บของนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะแบ่งได้สองช่องนะคะ ตัวนี้เก็บได้เหมือนกันนะคะขออนุญาตไม่ปิดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟนะคะ ก็จะเป็น bi แอล อี ดี แล้วก็จะค่อนข้างใหญ่โตนะคะ ไฟท้ายก็จะใหญ่นะคะ สวยงามดูโดดเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะ ว่ารองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมดกี่ที่นั่งนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับรถคันมินิบัสคันนี้นะคะ เราทำเบาะขึ้นมาให้สำหรับผู้โดยสาร ยี่สิบ ที่นั่ง ยี่สิบ บวกหนึ่งหมายถึงว่าผู้โดยสาร ยี่สิบ ท่าน แล้วก็คนขับอีกหนึ่งท่านนะคะ ตัวนี้เราสังเกตดูจะใหญ่กว่ารถตู้ปกตินะคะ เราทำมารองรับให้แล้วก็สะดวกสบายบ้างคือส่วนวัสดุตัวเบาะตัวโครงสร้างทุกอย่างนะคะ ตัวผนังที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุไม่ลามไฟค่ะ เขาเรียกว่าวัสดุทนไฟนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้นะคะ ตัวนี้เราปรับเอนไว้ให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ ปรับเอนนอนได้สบายนะคะอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะเชื่อมต่อ ยู เอส บี อะไรเงี้ย เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้นะคะ ก็โครงสร้างภายในตัวชุดชุดนี้เขาเรียกว่าชุด VIP ค่ะ ทำขึ้นมาเนี่ยแยกซ้ายขวาอิสระเลยค่ะ สามารถปิดเปิดได้แล้วก็แอร์เย็นสบายด้วยค่ะ
ผมสรกิจนะครับหรือเอนะฮะที่ปรึกษาการขายอีซูซุอึ้งง่วนไตนะครับผมอ่ะเราก็รับไม้ต่อมาจากอ่าพิธีกรท่านเมื่อกี้คุณมุ้ยนะครับทีนี้อย่างที่บอกว่ามินิบัสเมื่อกี้ได้เดินดูรอบๆกันแล้วเนาะทีนี้เรามาดูระบบเรื่องเยอะมากเลยจนไม่รู้จะบอกยังไงขออนุญาตเปิดโพยเลยแล้วกันนะครับแว็บ มาดูไปพร้อมๆกันนะฮะอย่างที่บอกครับ อีซูซุรุ่นนี้ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มินิบัสเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าด้วยเครื่องยนต์ super common rail หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าทั้งแรงและก็ประหยัดน้ำมันนะครับอ่าก็คือเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed เดินหน้าขับขี่ด้วยความมั่นใจมากขึ้นด้วยเหล็กกันโคลงทั้งด้านหน้าและด้านหลังรู้สึกถึงความปลอดภัยมีระบบเบรก นี่ระบบที่ Isuzu แนะนำมากรถมินิบัสเนาะระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ เอ เอส อาร์ นะครับในรถมินิบัสเรามีมาให้พร้อมได้ทั้งความปลอดภัยนะครับและได้ทั้งความนุ่มนวลประหยัดและแรงนะครับทีนี้ออปชันอย่างอื่นมีอะไรบ้างโอ้เพียบเลยทั้งตัวจอนะครับสามารถผู้โดยสารเดินทางไกลๆดูหนังได้นะครับมีเป็นดิจิตอลทีวีมีทั้งเป็นคาราโอเกะให้นะครับเครื่องเสียงคาราโอเกะพร้อมเครื่องเสียงแอร์เย็นสบายรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาที่ปรึกษาการขายของ Isuzu อึ้งง่วนไตได้ทุกสาขานะครับ
สำหรับรถคันนี้ที่เรารีวิวไปนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox แล้วก็ถามเข้ามาได้นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ เราก็จะมีพนักงานไว้คอยดูแลนะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นให้ทักเข้ามาที่อึ้งง่วนไต่ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะคะอีซูซุอึ้งง่วนไต่ความวางใจที่ต้องบอกต่อ
ครับ ว่ามันใจที่ต้องบอกต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย